เอาละครับ โปรเจกต์ใหม่ โปรเจกต์ใหม่ อ้าว มากดยังไงวะ อ๋อ ต้องกด ต้องกด เยส
マーベラスエンターテイメント。Katekyoo Hitman Reborn! Dream Hyper Battle。鈴木の炎と黒き記憶。
เกมรีบอร์นอีกแล้วนะครับ แต่เป็นช่วงของ เป็นช่วงของมุคุโร่นะครับ
エピソード。
ช่วงที่เราแจกมาจากส้นตีน กับมุคุโร่ <laughs> สึนะ สวัสดะ
もう
ข้ามไปดีกว่า แอนิเมชันเนี่ย ข้ามเลย ต้องเลือก มันคืออะไร เอาเบียงกี้แล้วกันนะ เบียงกี้ดีกว่า เบียงกี้ล่ะ โอเค ขอเห็นหน้าเบียงกี้หน่อย กับเสียงพากย์ เอาคุณแม่แล้วกัน มันคืออะไรวะ ให้กูทำอะไรเนี่ย ตื้อดึด
山本君はあなたが
ท่านแม่ ซาลาเปาแม่งเอ้ย ใครมาขายซาลาเปาวะ ยามาโมโตะมันดูโง่เว้ย เอาฟูตะแล้วกัน ฟูตะมันค่อยฉลาดหน่อย <laughs> อะไรไม่รู้วะ
ナニーの歩く速度、はちじゅうきゅうさいのおじいさんよりも。
มัน มันคืออะไรวะ ให้คุยเฉยๆ ให้คุยกับ แฟมิลี่
何人も。
โอเค เยอะเยอะ เยอะเฮ้ยจริงๆ เอ้ย มาแล้ว มาแล้ว สวัสดะ <laughs> มีแต่สวัสดะ โอเค
ツナ、
ผู้ช่วยเอาเป็น รีบอน แล้วก็ อะไรนะ เคียวโกะ สวย โอ้โห เป็น เป็นช่วงเก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยวลูกน้องใช่ไหม <laughs> เป็นช่วงเก็บเกี่ยวลูกน้อง มามา ช่วงหา ช่วงหาพวกพ้อง พวกพ้อง เอาหินไปกิน เฮ้ย ลบลบ สวย เฮ้ย ลบ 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 โอ้ย โอ้ย เล่นยากกว่าเดิมว่ะ เออ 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 เล่นยากกว่าภาค เล่นยากกว่าภาคที่แล้วอีก เออ เอ้ย เอ้ย มาเลยรีบอน รีบอน เอ้ย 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 เคียวโกะ เคียวโกะ เปิดบัฟ บัฟเคียวโกะ นี่เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ตายซะมึง ตายซะกูได้ละ อุ๊ย อุ๊ย รีบอน สวย สวย ตายซะกูได้ละ เอ้ย เฮ้ย อุ๊ย เฮ้ย เคียวโกะ สวย โอ้ย ชนะสักที โอ้เล่นยากจังวะ เล่นยากไปไหมอ่ะ
オートセ
เล่นยากไปไหม ฟาก <laughs> เป็นช่วงเก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยวลูกน้องนะครับ เพื่อจะไปเจอกับ เพื่อจะไปเจอกับมุคุโร่ เก็บเกี่ยวลูกน้องก่อนตอนนี้
山本武。
สึนะ เล่นได้แค่สึนะ เฮ้ย เบียงกี้ เออ เบียงกี้แล้วก็ฮารุ เอ้า ไม่มีฮารุ ไม่มีฮารุ ไอเวน เอารีบอลเลยกัน <laughs> ฮารุหาย ฮารุผู้ผู้ถูกลืม ผู้ถูกถูกลืม อะไรวะ แลมโบ้มันโหลดนานยังวะ อ้าว เก็บเกี่ยวยามาโมโตะแล้ว เก็บเกี่ยวยามาโมโตะเอ้ย เอาแล้วนะ ยามาโมโตะทาเคชิ มึงกระทืบกูก่อนเลยเหรอ เออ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 โอ้โห โอ้โห กูเปิดโหมด hard หรือเปล่า <laughs> กูไม่ได้เปิดโหมด hard นะมึงเก่งไปไหนวะ เอ้ยเอ้ย เอ้ย สัตว์ เอาหรือเปล่า เอาหรือเปล่า เออ เอ้ย ออกมาเลยเบียงกี้ ช่วยกูฟาเบียงกี้ รีบอน เออ เอ้ยอ่ะ เอ้ย เออ เอ้ย ไงล่ะยามาโมโตะทาเคชิ โหเล่นยากว่ะ เล่นยากกว่าภาคที่แล้วอีก ดูทรงแล้ว ความยากระดับ โฟร์ เค ขอไปครับคุณผู้ชม เฮ้ย ฮิบาริเคียวยะ เหมือนจะมีซัมติงละ อิบาริเคียวยะ
おめえら。
ไม่โผล่มาง่ายๆนะฮิบาริ ฮิบาริไม่โผล่ไม่โผล่มาง่ายๆนะครับ อาแลมโบ้ดีกว่า <laughs> ซาเมาช่างแม่งไม่สนใจ ชาเมา ที่ไม่ใช่กัญชา
ご苦労だ。
โอ้ ซาเมามันนานมาเว้ย รุ่นพี่ ว้าว รีบอร์หรือพี่ซางากาวะเรียวเฮ เรียวเฮดีกว่า เสยผมฟักหน่อย ตัวน่ารำคาญไปฟักที ฉากต่อสู้มันไม่ค่อยเยอะครับ ส่วนมากมันจะเอามาจากเรื่อง ในเรื่องก็เป็นส่วนใหญ่ครับ เท่าที่ผมเดาแล้ว เอาเนื้อหาจากเกมมาก่อน การต่อสู้ไม่น่าเยอะดูทรงละ หรือเปล่า ด่านต่อไป โหลดช้าจังเลย อ๋อ เป็นช่วงที่เกิดเรื่อง ช่วงที่เกิดเรื่อง หาเบียงกี้ดีกว่า เบียงกี้คนสวย <laughs> ฟูตะช่างแม่ง ไอเด็กน้อย เลี่ยมเลี่ยมเลี่ยมยังไงวะเนี่ยอ่ะไปกับครูได้ละเอารอบนี้ ย้ายฝั่งย้ายที่ ย้ายถิ่นฐานอยู่นี่แหละ ด่านต่อไปเมื่อไหร่จะมาวะ ลีลาเขาเหลือเกิน ปักโกเล่ มักโปเล่ดีโด โอ้ไหลมันร้องไปหนาไอ้นกเนี่ย เป็นหาเลยวะ อยากเห็นด่านต่อไปก่อนอ่ะ กูขอด่านต่อไปได้ไหม โหมึงจะคุยยังไงเนี่ย เอ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว สิ่งที่กูต้องการมาแล้ว สวย สู้กับดีโด ไม่ใช่เรื่องเกินคาดสักเท่าไหร่ เป็นเรื่องธรรมดา แลมโบ้ หน้าโหลดเป็นแลมโบ้อ่ะ เบอร์เบอร์ เบอร์เบอร์ปะปะ เหมือนกูเล่นเกมใช้เน็ตนะแม่งโหลดโหลดโคตรนาน เตรียมตัวไว้ ปักโกเน่แฟมิลี่ มาถูกจังหวะซะเหลือเกิน ไอ้รถมอเตอร์ไซค์เอ้ยอะนี่ไง โอ้ย อุ้ย โอ้โห โอ้โห เอาไปกิน เอาหินไปกิน ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา ปากโลเน่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ปัก ปักเน่ ปักเน่แฟมิลี่ เอ้ย เอ้ย ไว้ <coughs> มาเจอกันหน่อย เอ้ย โอ้ มันแข็งแกร่ง โอ้ย อะไรวะ ปักโลเน่ อะไรเอ่ย สวย <laughs> ก่อนจะไปถึงโมโคโร่กูย่านนะ <laughs> น่าจะเยอะอ่ะ <coughs> สองคนนี้มันเคยสู้กันด้วยเหรอวะ ลืมนะ สู้กันตั้งแต่เมื่อไหร่วะ สู้กันตั้งแต่เมื่อไหร่อะ สู้กันแต่เมื่อไหร่อะ เฮ้ยแลมโบ้หนุ่ม อุ้ยไปหาฮารุดีกว่า ไปหาฮารุคนสวยดีกว่า ไอ้แลมโบ้ช่างแม่งเรื่องของมึงอะ <laughs> เรื่องของมึง อย่ายุ่งกับกู แต่ว่าซึนะ ซึนะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เอ้า ซื้อหนึ่งแถมสองเลยนะมึง ฮารุไม่โผล่มาแล้วของมึงอะ ซื้อหนึ่งแถมสอง เป็นไงครับพี่ โอ้ยไปหาอีผิงดีกว่า โกคูเดระไอ้ของมึงอะ โกคูเดระไอ้ของมึงไม่เกี่ยวกับกู อี้ผิง อี้ผิง ผิง พิงผิง ว้ายหาฮารุดีกว่า ฮารุคนสวย <laughs> ยามาโมโตะเรื่องของมึง สึนะ สึนะ สึนะติดผู้หญิง ฮารุจะโผล่มาแล้ว แน่ กูเลือก กูเลือกฮารุไม่กูคุระมาจากไหนเนี่ย โอเค ดีนะไม่ใช่ไอยามาไอยามาโมโตะ เดาก็น่าจะมาเหมือนกันนั่นแหละ นั่นยังไงยามาโมโตะมาจนได้ สู้กับยามาโมโตะหรือเปล่า เอาอีกแล้วเหรอ กูเบื่อแล้วนะ เฮ้ย ยามาโมโตะ แต่ได้เป็นยามาโมโตะทาเคชิวะ เอาเรื่อง ยามาโมโตะทาเคชิ ทาเคชิบอย ทาเคชิเฟน ปัง เย้ ได้เวลาแลกดาบแล้ว มันต้องเป็นไอ้โกคูเดระไม่ใช่เหรอวะที่เจอ ที่จริงแล้วไอ้โกคูเดระมันควรจะเจอไว้ก่อนไม่ใช่เหรอวะคุณผู้ชม ถ้าผมจะไม่ผิดนะ เอ้ยเอ้ย เอ้ย สวย เอ้ย นี่ไง เพลงดาบชิกุเระโซคิ โทเมน โซเมน โซเมน เพลงดาบชิกุเระโซเมน เพลงดาบค้อน <laughs> ค้อนโซเมน อื้อ อื้อ โอ้ย โอ้ยอ่ะ เฮ้ยอ่ะ โอ้ โอ้อะไรวะ โซเมน โซเมน เฮ้ยอ่ะ โซเมน ชิโกเระโซเมน โอ้ยอ่ะ เฮ้ยอ่ะ เออ โซเมน เออ สวย ยามาโมโตะ ยามาโมโตะ ไอ้นี่คืออะไร
オートセーブをオフにするぞ。
อะไรไม่รู้วะ ไปกันต่อดีกว่าวัยรุ่นแน่ Thank you thank you ไปแล้วมาแล้วมาแล้ว ค่ำคืนอันมืดมิด ที่ถนนเปลี่ยวๆ จะมีผีด้วย ค่อนข้างจะมี เอ้ย เรามาถึงช่วงที่สามแล้วว่ะ ช่วงที่สาม ถ้าให้เดามันน่าจะมีห้าช่วงไหม หรือเปล่า
温度続きから。
โอเค ไปกันต่อดีกว่า นี่ ต่อไป โอ้ย กูเห็นด่านฟ้าแม่งสามสี่รอบแล้วนะ <laughs> สองรอบแล้วมั้ง อะไร อุ้ย โอ้โห ไม่ไปหาไอชาเมานะ ช่างแม่งไอชาเมานะ ไปหามันมันมันก็ไม่คุยกับเราอะเออ มันคุยแต่กับผู้หญิงชาเมาน่ะ <laughs> เสนะไปมันไม่คุยแล้วดอก
ちょっと邪魔よ、あんたたち。
โอเค เสียงภาคญี่ปุ่นกับเสียงภาคไทย ฟังไม่ค่อยเข้าหูเลยนะครับ เอา โอ้โห อ่า พี่ต้องจำใจ พี่ต้อง พี่ พี่เลือกทั้ง <laughs> พี่เลือกทั้งสองไม่ได้อะเออ ก็อยากเลือกสองคนอยู่นะ เออ อะไรเนี่ย ระบบเกมมี มีปัญหานะ <laughs> เออ เอาระบบเลือกสองคนมา เฮ้ย ขออภัยครับคุณผู้ชม ผู้ใหญ่บ้านขัดพี่อะนะ เออ ผู้ใหญ่บ้านมาขัดพี่อะ เออ มันยังไงอะ มันยังไงอะ ก็เกิดปัญหาหลายเรื่องนะครับนะ เกิดปัญหาหลายเรื่อง โอ้ my god ไปหาอีผิงแล้วกัน <laughs> อีขี้เกียจฟอนตีน ลองหาพ้อง ไปหาอีผิง อีผิงจัง
はあ、大人い。私、川平のおじさんの。
ว้าว เสียงคาวาอี้มาก คาวาอี้สัสๆเลยอ่ะ อีผิงจังละ อ๋อ
はるちゃんって言って、つなぎ
โอ้นี่มันอะไรวะเนี่ย มันเป็นเกมต่อสู้จริงหรือเปล่า <laughs> สาวๆเยอะเหลือเกิน เฮ้ย
木本千子さん。
My name is ฮิบาริเคียวยะ
バリ京や。
ซัมมอน เรายังไม่ได้ใช้ฮารุเลยนะ ใช่ไหม ผมจำได้เรายังไม่ได้ใช้ฮารุนะ อิเป็นกี้เราใช้แล้ว แลมโบ้ไฟยังวะ เอาอีพิงดีกว่า <laughs> อีพิงดีกว่า เฮ้ย เออ อีพิงมันต้องคู่กับฮิบาริดิ เออ ใช่ เพราะว่า ในเรื่องอีพิงแอบชอบฮิบาริหรอมั้งนะ ฮิบาริก็แอคต่อไป เด็กกับผู้ใหญ่มันชอบกันไม่ได้เนาะ เรื่องธรรมดา หรือเปล่าวะ อะไรของกูเนี่ย โอ้โห เตรียมจะต่อยกันเต็มที่แล้ว เตรียมจะใส่เดี่ยวอย่างเต็มที่ เอ้ย เอ้า เดี๋ยวพี่จะแสดงพลังที่แท้จริงโอ้ยเฮีย เฮีย เฮียโอ้ย เฮีย เฮีย เฮียโอ้ย เฮีย ไอ้ไงเอาไหมล่ะครับ ฮารุ สวยฮารุ เอ้ย เฮ้ยเคยเจอกับคิบาริไหมคิบาริเคียวเยะเอ้ย ตีไม่ให้พัก พักไม่ให้เย อีพิง ช่วยกูด้วยไอพิง มันกดถ้าไม่ตายไงมันมีด้วย มีถ้าไม่ตายไหม เอามีแต่ฮารุ โอ้ยไรเดอร์คิก ขออภัยด้วยนะครับนะ มีเสียงเปิ้งๆป้างๆเนื่องจาก เนื่องจากแถวนี้มันเถื่อน แถวมันแถวนี้มันเถื่อนค่อนข้างอันตราย เพราะฉะนั้นแล้วระวังศีรษะท่านไว้ให้ดี ว้าว ฮิบาริเคยต่อยกับไอ้หมอนี่หรือเปล่าวะ ไม่ลืมจำไม่ได้ไว้ค่อยต่อยกันไหม เกมมันก็สร้างขึ้นมาได้ครับ เอากูตอบอะไรตอบ yes yes โอเค yes no โอเค ชิคานัท
すな、おめえが。
มันบุกมาถึงโรงเรียนอานิโมริเลยเหรอวะ กูจะไม่เห็นได้เลยแต่เมื่อไหร่อ่ะ อ้าวกูคูเดระฮายาโต้ว้าว
寺隼人。
วิสวดะ สวยสวดะแล้วก็รีบอล สวย อะไรวะ แลมโบ้เต้นระบำชาวเกาะ ชาวเกาะชาวเกาะดาดีดง โหลดนานอ่ะมันกูเล่นเกมใช้เน็ตไอ้เหี้ยเออ ตีเดดไฟ ยุงกัดเว้ย ทุกคนครับไอ้หมอนี่มันไม่ธรรมดา มันไม่ธรรมดา เออเออเออ เออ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  เออ เออสวยสวัสดะ นั่นแหละสวัสดะช่วยหน่อย รีบอน รีบอน มึงอยู่เฉยๆดิอยู่เฉยๆนี่เอาละเอาละครับเออ เอาไปกินเอาไปกิน เอาไปกิน สวัสดะสวย ท่านรุ่นที่สิบมาช่วยหน่อย สวย โรงเรียนนามิโมริ มีรถถังด้วยเหรอวะ <laughs> นั่นโรงเรียนนามิโมริมันมีรถถังด้วยเหรอ โอ้ ถ้า ถ้า ถ้าไอ ถ้าไอฮิบาริมาเห็นเนี่ยมึง <laughs> มีคุยกันนอกรอบ เหมือนเขาจะเอาจะแตกต่างจากในหนังนิดหน่อยครับ มันไม่มาตีกันถึงโรงเรียนหรอกมั้งดูทรงแล้ว อุ้ย เทพกับเทพ เทพกับเทพ เริ่มมาเจอกันแล้วนะครับ เทพกับเทพเลย กูเรียกว่าเทพกับเทพเลยมาเจอกันอะหาง เอ็น ซี โอ เนี่ยเมื่อกี้นี้ ไม่ใช่หาง เอ็น ซี โอ เนี่ย ไอ้บ้าเอ้ยรีบกดเกินไป กดข้ามเร็วไปหน่อย ช่างแม่ง ช่วงที่สี่ละ อืม กดข้าม เบียงกี้ เอาหางพิษมาละ เอาพิษมาให้ลองมาแล้ว ไปถึงไหน อะไรอ่ะ มันก็ยังหางงอกอยู่เหมือนเดิมไม่ใช่เหรอวะ มั่ว มั่วแล้ว แอนิเมชันมั่ว มันก็ยังหางงอกอยู่นะ เอ้ย เอาจริงนี่ <laughs> ฮะ มึงพาฮารุมาแถวนี้เหรอ มึงพาฮารุมาแถวนี้เหรอสึนะ <laughs> มันไม่ใช่แบบนี้มันไม่ใช่ ฮารุไม่น่ามาแถวนี้นะ ดูทรงละ
しかしあんたたち、マフィア。
อืม ลาดบอส ลาดบอสคนสวย ผู้หญิงเริ่มปรากฏตัวแล้ว <laughs> เฮ้ย ยุง ยุง เฮีย ยุง
あなたの。
เออ สู้กันสักที กูรอสากชู่นี่ไม่ใช่อะไร
城島健、
ก็คุยละ
寺隼人。
อีกแล้วเหรอ มึงอีกแล้ว ก็คุยละมาบ่อยว่ะรอบนี้ มาเยอะ มาเยอะ มาแยะ มาบ่อยเกินไป มันมี support อะ มันมี support ว่ะ ทำไมเราไม่มีวะ เหมือนผมเล่นโหมด hard เลยนะครับ ต้องระมัดระวังไง เฮ้ยหลบเร็ว โอ้ย โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยเออเออเออ โอ้ โอ้โห โอ้ย โดนสักหน่อยโดนสักหน่อย โดนหน่อยโดนหน่อย เอาไปกินเอาระเบิดไปกินเอ้ยกูโกงละกูโกงละ กูไม่เลือกวิธีละ กูไม่เลือกวิธีเล่นละ กูต้องฆ่ามึงให้ได้อะเท่านั้นแหละเอ้ย เอ้ย เอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ย เลือกวิธีเล่นมันไม่ถูกต้อง มันต้องใส่แม่งทุกดอก แม่งเหี้ยยากยังวะ ไอ้ภาคที่แล้วกูยังคิดว่ามันไม่ขนาดนี้นะ <laughs> ภาคนี้มันโหด เล่นกับมุคุโร่นะมันก็ต้องเป็นเรื่องธรรมดา เล่นกับไอ้พวกมุคุโร่ ไม่ใช่เรื่องแปลกที่มันจะโหดขนาดนี้ มันไม่ค่อยมันไม่ค่อยเข้ากับเนื้อเรื่องเท่าไหร่ครับ ไม่ค่อยเข้ากับเนื้อเรื่องเท่าไหร่ ยามาโมโตะต้องเจอพี่นะ เขามาก็จัดให้ yes ยามาโมโตะทาเกชิ เปิดมาก็เจอเลยวะเอาเลยวะ เอาเลยวะ
滝本千草
เล่นได้แต่ซึนะเหรอ
ツナ抜きモード。
ซับเหรอมีแต่เวียงกี้กับรีบอร์นไอ้เหี้ยอะไรวะ summon support มีแค่สองตัวนี้ <laughs> แลมโบ้แลมโบ้แลมโบแลมโบแลมโบกินี่ โอ้ย โอ้โห <laughs> ผีหลอกว่ะ ซึนะ <laughs> ซึนะเป็นผู้ช่วยพะแล้ว เอ้ย stop ดิโอ้ย เริ่มมีน้ำโหที่ไม่ใช้น้ำลาย เอาไปกิน อุ้ยนี่ไงเอาหรือเปล่าครับพี่เอาหรือเปล่าเอาไปกิน หินแม่งโยนก็ไปโดนอ่ะ หินมึงเอาไปไว้ไหน หินต้องใช้ดีๆหมีต้องใช้ดีๆ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมวยไทยมวยไทย มวยไทยช่องเจ็ดสี ทีวีเพื่อมึงเฮ้ยชิบหายแล้ว มาทำอะไรวะ อะไรอ่ะ พี่ทำอะไรเอ่ย เอาหินไปกินหินหินรีบอน รีบอนมาช่วยหน่อย รีบอลไม่ช่วยลูกศิษย์เลย ลูกศิษย์ตกอยู่ในอันตรายเนี่ยไอ้ไง เบียงกี้ล่ะ โอ้ยเหี้ย เอาไปกิน เฮ้ย ชิบหายแล้ว อะไร อะไร โอ้โห โอ้ย โอ้ย อะไรวะ fuck เอ้ย ต้องเข้าไปใกล้ๆ สวย โดน มึงก็โดนอยู่ รีบอน สวย
しょうがねえな。
เอ้ย นี่ไง สัตว์ เอาไม่ล่ะ ไงล่ะ สวยโลน สวย ใครวะ อย่าบอกนะว่า ใครวะ ใครวะ มัน เอ้า ด่านที่ห้าแล้วเหรอ คุณผู้ชม มีข่าวร้ายจะบอก ตัดจบไปเท่านี้ก่อนนะครับ พื้นที่กูจะหมดแล้ว <laughs> ใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ